เลย
อืม ก็คือบางคนไปยึดแค่เนื้อเดียว
คืออย่างนี้ เขาเคยเห็นแค่นั้นไง
อืมอืม
เคยเห็นแค่นั้น บางทีก็ดูบอกเล่าตามกัน ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้คือเป็นคำพูดล่ะ
อืม อืม อืม
เขาเอาหูฟัง เขาไม่ได้ใช้ตาดูคือเวลาเขาจะเช่าพระสักองค์เอาหูฟังไง
อืม
อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยแต่เขาไม่พินิจพิเคราะห์สังเคราะห์ด้วยตนเองอ่ะ
ก็คือไม่ได้ใช้ปัญญาในการพิจารณา
นะเขาไม่ได้เขาคือพวกนี้บางทีเราก็เห็นใจเขาอะนะ
อืมอืม
บางทีทำงานเก็บเงินหาเงินเยอะๆก็ไม่มีเวลามาเหมือนกับเราหรอก
อืม
เขาก็ต้องไปฟังคนผู้